บางฐานความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นกำหนดไว้ว่าผู้ปกครองมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูเด็กต้องไม่ส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิดนะครับต้องไม่ยุยงนะครับต้องไม่อาศัยเด็กในการกระทำความผิดฐานความผิดเหล่านี้นะครับถ้าเด็กเนี่ยไปกระทำความผิดผู้ปกครองก็จะมีความผิดไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่ดูแลเด็กต้องดูแลให้ดีอย่างเช่นเรา ซื้อรถจักรยานยนต์ให้ลูกอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าลูกไปขับรถซิ่งและผู้ปกครองเนี่ยไปซื้อรถให้ทำไม นะครับนั่นเองนั่นคือสิ่งที่ว่าเราอาจจะต้องดำเนินคดีกับผู้ปกครองด้วยเพราะสนับสนุนให้เด็กเอารถไปใช้ในการกระทำความผิดหรือไปดัดแปลงสภาพรถก็เห็นอยู่ทุกวันนะรถเป็นชื่อของตัวเองแต่ลูกเอาไปดัดแปลงลูกเอาไปขับเอาไปขี่อย่างนี้อาจจะเข้าข่ายยุยงส่งเสริมเด็กให้กระทำความผิดอาจถูกดำเนินคดีได้